สวัสดีครับ กลับมาพบกับ BB นะครับ วันนี้ BB จะมารีวิวตัว Limited ตัวนี้เลยครับ นี่เลย4x4 นะครับ เครื่องยนต์ 2,000 นะครับ ได้รับ warranty เครื่องยนต์ 10 ปีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปลงรายละเอียดนะครับ ว่าผมแต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะครับ ไปดูกันครับผม ไปเลย ตัวนี้นะครับได้ทำการเปลี่ยนกระจังหน้าเป็น FORD นะครับ กระจังหน้านี้สามารถเปลี่ยนสีเปลี่ยนแบบได้นะครับผม ด้านบนนะครับเป็นสกู๊ปทรงแรดนะครับผมตัวนี้นะครับทำสีนะครับ ทำสีดำด้านนะครับกับดำเงานะครับแรดแบบนี้นะครับนี่เลย ด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นไฟ bi-LED นะครับนี่ผมก็ใส่ที่ครอบไฟอย่างนี้ไปเลยนะครับ นี่มี daytime แบบนี้ด้วยนะครับ Limited ตัวนี้นะครับไม่มีเซ็นเซอร์หน้านะครับ จะธรรมดานะครับอย่างนี้เลยครับไฟด้านล่างเป็นตัดหมอกธรรมดานะครับ ไม่ใช่ LED นะครับ มากันด้านข้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ซุ้มล้อนะครับ ผมใส่กับคุณลูกค้าเป็น 6 นิ้วแบบมีหมุดนะครับ นี่เลยนะครับ อย่างนี้ มาลงละเอียดนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแม็กนะครับ นี่เลยขอบ 10เอ้ยไม่ใช่ขอบนะครับ ก็คือว่าตัวนี้แม็กขอบ 20 นะครับออฟลึก 18 นะครับ ตัวนี้นะแม็กเป็นลายเขากวางแบบนี้เลยนะครับออฟลึก 18 นี้ครับ รัดกับยางนะครับคอสมิกนะครับ ตัวนี้นะครับซีรีส์ยาง 265 50 R20 นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะครับได้ทำการยก 2 นิ้วนะครับ ยก 2 นิ้วทำไมนะครับ ถ้าใส่แม็กออฟลึกแบบนี้นะครับ ต้องยกให้พ้นนะครับ ไม่งั้นติดซุ้มล้อแบบนี้เลยครับ ตัวนี้จะไม่ติดนะครับ ได้ทำการทดสอบแล้วนะครับผมนะฮะ ด้านข้างนะครับเนี่ยครับผมสัญลักษณ์ของ Limited นะครับ ใส่สติกเกอร์นิดหน่อยนะครับ ให้ดูสวยงามนะครับผมนี่เลยใส่รองมือจับนะครับ มีราวหลังคาด้านบนนะครับ นี่เลยตัวนี้ใช้งานไม่ได้นะค่าดึงหรือหลุดนะครับ ติดแค่กาว 3N แล้วก็ยิงซิลิโคนนะครับ ใส่กันสาดให้กับคุณลูกค้านะ ด้านในนะครับผมตัวนี้เป็นเบาะหนังธรรมดานะครับ ไม่ใช่ไฟฟ้าคู่หน้านะ เป็นเบาะธรรมดาทั้งคู่นะครับ หน้าจอนะครับ 8 นิ้วนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าอย่างนี้นะครับ ผมนี้เลยเป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 speed นะครับผม นี่ด้านท้ายนะครับ ผมก็ใส่ roll bar ให้กับคุณลูกค้าครับ ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับ Outlander ตัวนี้นะครับที่ยอดฮิตกันเลยนะครับ ครอบฝาถังน้ำมันนะครับผมตัวนี้นะนี่แม็กหล่อๆแบบนี้เลยทั้งหลังก็ยกสูง 2 นิ้วเหมือนกันนะ นี้เลยครับนี่ Limited 4x4 นะครับอย่างนี้นะครับผมมาด้านท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับใส่ที่ครอบไฟกับคุณลูกค้านะครับ นี่เลยฝาท้ายเป็นฝาท้ายผ่อนแรงนะ ตัวนี้นะครับผม มีกล้องหลังให้นะครับ ตัว Limited ตัวนี้นะครับ นี่กล้องอยู่ตรงนี้นะครับกันชนหลังมีเซ็นเซอร์ 4 จุดนะครับ ประมาณนี้นะ Limited นะครับ ตัวนี้จะบอกว่าเป็นตัวที่ยอดฮิตนะครับ รถก็มีเฉพาะที่รุ่งเจริญพัฒน์นะครับ เหลือน้อยเต็มทีแล้วนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรหา BB FORD นะครับ เบอร์โทรอยู่ที่ 095-118-2259 นะครับ ย้ำอีกรอบนะครับ เบอร์โทรอยู่ที่ 095-118-2259 นะครับ เบอร์นี้สามารถ add ID LINE นะครับ ช้าหมดอดนะครับ ตัวนี้ครับ Limited เหลือไม่ถึง 10 คันแล้วนะครับ รีบโทรมาหาผมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ บ๊ายบายสวัสดีครับ